สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot อีกเช่นเคยครับ และแน่นอนครับ คลิปนี้ก็ออกมาตอนวันศุกร์ครับผม วันศุกร์ก็หมายถึงว่ามีการแจก Giveaway รอบใหม่ขึ้นแล้วครับผม ครั้งนี้ฮะก็จะเป็นครั้งที่ สิบเก้า กันแล้วนะ ที่ผมได้ทำการแจกนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเผลอแป๊บเดียวครับ ก็แจกกันมาถึง สิบเก้า ครั้งกันแล้วนะ ครั้งที่ สิบเก้า ครั้งนี้ครับ ผมจะทำการแจกปืนนี่ครับผม เจ้าสมุท่าฮะ สมุท่าตัวนี้ครับ เป็นปืนขนาดใหญ่นะ ก็หรือขนาดหนักนั่นเองครับ ซึ่งเป็นปืนที่มี skill ล็อกเป้าครับ เป็นการแจกต่อเนื่องจาก สอง ครั้งที่แล้วฮะ ซึ่งครั้งก่อนหน้านู้นได้มีการแจกปืนล็อกเป้าขนาดเล็กนะครับผมเจ้ากาโมล่า แล้วครั้งที่แล้วที่ผ่านมานั้นก็มีการแจกปืนนะครับ ขนาดกลางแบบล็อกเป้าเช่นเดียวกันฮะ ก็คือเจ้าลาดดอครับผม ซึ่งพอมาครั้งนี้แน่นอนฮะ หนีไปไม่พ้นแล้วฮะ สำหรับเจ้าสมุทท่าครับ ก็จะมีการแจกกันทั้งหมด ห้า รางวัลกับ ห้า ผู้โชคดีครับผม กับกิจกรรม Give Away ครับ นะครับ ห้า สมุทท่านั่นเองครับผม เจ้าสมุทท่านั้นก็บอกได้เลยว่าตอนนี้ผมมีอ่าผมมีอยู่ที่ Mark สอง เลเวล สาม นะครับ นะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ ระยะทำการอยู่ที่ ห้าร้อย ฮะ reload สิบสาม วินาที skill พิเศษคือการล็อกเป้าหมายครับ ยิง side โค้งผ่านที่กำบังกันไปเลยทีเดียวนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากครับ สามารถติดได้กับหุ่นที่มีปืนขนาดใหญ่ทุกตัวเลยนะ เล่นดีมากครับ ตอนนี้ผมติดให้กับเจ้านี่ครับ เอ่อ อีดิบัสครับ เรามาดูกติกากันเลยดีกว่าฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปปืนนี้ไว้ให้นะครับ แล้วขึ้นกติกาตรงนี้ไว้เลยครับ ก่อนอื่นเนี่ย เช่นเคยฮะ เพื่อนๆก็แค่กดไลค์ครับผม คลิปนี้นะ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอสัก ห้าสิบหกสิบ ไลค์ก็พอนะ อ่า มีการดูกันเยอะมากๆครับ แต่ว่าจำนวนไลค์นั้นน้อยจริงๆฮะ ขอให้ช่วยกันนิดนึงนะครับผม สำหรับการไลค์สองเลยกด Subscribe ครับนะ เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนครับ กับคลิปดีๆ คลิปสนุกนะครับผม การ stream นะครับ แล้วก็คลิปเกี่ยวกับกิจกรรมแจกของแบบนี้นะ มีสาระอะไรก็กด Subscribe ครับ แล้วกดกระดิ่งครับผมนะ เป็นกติกาของการแจก Giveaway ของเรานะครับ ทำกันจนมา สิบเก้า ครั้งแล้วนะครับผม ขั้นตอนที่สามครับ พิมพ์ แฮชแท็กครับ ดับเบิลยู อาร์ win นะครับ แล้วก็ตามด้วย Smuta เขียนตามที่ผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้เลยครับ นะครับ แล้วก็เว้นวรรคนะฮะ ตามด้วย ไอ ดี ครับ slash แพลตฟอร์มของเพื่อนๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS Steam นะครับ เขียนให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ย้ำกันอีกนิดนึงก็คือ นะครับสำหรับ ไอ ดี นั้นให้ทำการคัดลอกครับ มาแล้วก็วางไว้ตรงคอมเมนต์จะดีที่สุดนะ เพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดนะครับผม นะผมก็จะขึ้นเอาไว้อย่างนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้เพื่อนเนี่ยได้ดูรายละเอียดกัน ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ย คงจะ ทำกันเป็นแน่นอนครับสำหรับการลง รายละเอียดนะครับ ลงไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปนี้เลย แล้วก็รอลุ้นกันเลยครับผม ช่วงนี้ครับเกม War Robot นั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็รอการอัปเดตใหม่นะฮะซึ่งจะทำให้หุ่นหลายๆตัวเนี่ย โอ พี ขึ้นนะครับ แล้วก็หุ่นหลายๆตัวเนี่ยก็ drop ลงมานิดหน่อยครับ ซึ่งก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยครับผม ตอนนี้ผมก็ติดอยู่ที่ภารกิจนี้ครับ ก็คือใช้หุ่น อี วอลีฟ ครับ ในการ kill คู่ต่อสู้ ยี่สิบห้า ตัวนะ ก็ยังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วผมก็จะรีบไปทำให้เรียบร้อยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ อย่าลืมนะครับ มาร่วมสนุกกันเยอะๆฮะ แล้วก็อีกที่สำคัญเลย กดไลค์ กด Subscribe ไว้เลยนะครับ รักกันต้องไม่ข้ามโฆษณาครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับกิจกรรมดีๆครับผม ย้ำกันส่งท้ายฮะ ครั้งนี้เป็นกิจกรรม Give Away ห้า Smuta นั่นเองครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับผม